สวัสดีค่ะ กระซิบบอกเล่ามานำเสนอรถกระบะมือสองอีกแล้วนะคะทุกท่าน สวยดูดีมีเสน่ห์นอกนั้นยังไม่พอนะคะทุกท่าน คันนี้นะคะเรียกกันว่าหน้าเดิมท้ายเดิมค่ะน็อตเดิมๆไม่ขยับนะคะ รถ Toyota Vigo ค่ะ 2.5 ตัวท็อปตัว G เป็นรถเกียร์ธรรมดาปี 06 ค่ะทุกท่าน มี Airbag มี ABS นะคะ มีเอกสารให้ครบแบบพร้อมเลยนะคะ คันนี้ทางด้านผู้ขายต้องการขายในราคาตัดเงินสดค่ะ ที่ 159,000 บาทนะคะ แอร์เย็น เครื่องเกียร์ดี ช่วงล่างดี โดยรวมแล้วพร้อมใช้พร้อมขับกันได้สบายค่ะ สนใจดูรถกันได้นะคะ รถอยู่แถวบางใหญ่จังหวัดนนทบุรี แต่ก่อนออกเดินทางไปดูรถนะคะ ท่านต้องนัดหมายกับผู้ขายล่วงหน้าค่ะ เพื่ออัปเดตสถานะกันด้วยนะคะ ว่ารถจะยังอยู่หรือเปล่าค่ะทุกท่าน สนใจเน้นโทรนะคะ โดยตรงได้เลยตามเบอร์โทรใต้คลิปแอดมินได้ใส่ข้อมูลทั้งหมดไว้ให้ท่านที่สนใจเรียบร้อยแล้วนะคะ ตอนนี้ขอลากันไปก่อนไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีค่ะ